แล้วมาติดตามข่าวกันต่อในช่วงที่2ของพิรับขับข่าวค่ะช่วงนี้จะพาไปแลหลังจากมีคนร้ายเนี่ยไปสุมยิงพ่อค้ารับซื้อเรียนเห็นว่ามีบาดเจ็บสาหัส1รายด้วยนะคะซึ่งเกิดเหตุคนร้ายค่ะสุมยิงพ่อค้าเปิดแผงรับซื้อเรียนในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะอาการก็บาดเจ็บสาหัส1รายด้านเจ้าหน้าที่ก็เร่งแกะรอยแล้วก็ตรวจสอบปลอกกระสุนปืนยังไม่ชี้ชัดนะคะว่าเป็นปมเหตุส่วนตัวหรือว่าสร้างสถานการณ์ชายแดนใต้ค่ะ ความคืบหน้าจากกรณีเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนลอบยิงราษฎรบริเวณแผงรับซื้อเรียนผู้ใหญ่มะมูที่5บานกูแบปูโรงตำบลบานังซาเรงอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวน1รายค่ะในช่วงกลางดึกของวันที่11สิงหาคมที่ผ่านมานะคะทราบชื่อก็คือนายอาหามะมานิค่ะมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3บ้านผักดี1ตำบลเคลื่อนบางล่างอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะหลังเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านก็ได้ช่วยกันนำตัวส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลยะลาเพื่อช่วยชีวิตเป็นการเร่งด่วนนะคะส่วนอาการบาดเจ็บของนายอาหามะถูกยิงเข้าที่บริเวณด้านหลัง1นัดอาการสาหัสทางแพทย์แล้วก็พยาบาลของโรงพยาบาลยะลาก็ได้เฝ้าแลอาการอย่างใกล้ชิดหลังจากเข้าห้องผ่าตัดเพื่อช่วยเหลือชีวิตค่ะ
โดยล่าสุดเล็กว่านะคะ12 สิงหาคมค่ะจากการลงพื้นที่ของพันตำรวจเอกสันติศิริเกตผู้กำกับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดยะลา พันตำรวจโทรัชพลเจสู่รองผู้กำกับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดยะลาและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดยะลาค่ะซึ่งได้ข่าวตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดนะคะทางบริเวณโดยรอบด้านหน้าแผงทุเรียนกระพบจุดซุ่มยิงอยู่ภายในสวนของชาวบ้านค่ะซึ่งห่างจากแผงรับซื้อทุเรียนประมาณ100 เมตรนะคะพบปอกกระสุน M16 ในจำนวน2ปอกตกอยู่บนพื้นหญ้าค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดยะลาก็ได้ระบุอาวุธปืนที่คนร้ายชายซุ่มยิงนะคะเป็นปืน M16 ติดลำกลองขาดการว่าหลังจากก่อเหตุเนี่ยก็ได้หลบหนีออกจากพื้นที่ซึ่งขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามคนร้ายพร้อมกับส่งปอกกระสุนเนี่ยไปตรวจพิสูจน์เพื่อหาความเชื่อมโยงนะคะว่าเคยชายก่อเหตุในคดีใดส่วนสาเหตุเนี่ยก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะคะว่าจะเป็นเหตุส่วนตัวหรือว่าเป็นการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ขณะที่ความคืบหน้าอาการของผู้ได้รับบาดเจ็บล่าสุดเนี่ยแพทย์เขาก็ได้ทำการช่วยเหลือจนอาการนั้นปลอดภัยนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการซื้อขายผลิตเพชรในเรื่องของทุเรียนในช่วงนี้เลยนะคะอันนี้ก็ไม่ได้ส่งผล
ค่ะ ก็ยังคงขาย ในพื้นที่ก็ยังคงเปิดจำหน่ายเรื่องของแผงทุเรียนได้เหมือนเดิมนะคะ